พี่สุทัศน์เข้าไหมพี่สุทัศน์เข้าไหมไปไปเร็วเร็ว
เชิญค่ะเชิญค่ะ
น้องแม็กเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ ฝั่งพี่บัสก็ได้อีกนะคะ ท่านหนึ่ง
จังหวัดอุดรธานีครับผม มีตามรูปนี้นะฮะก็คือเป็นออกเป็นพระราชกฤษฎีกา เวนคืนนะครับในท้องที่ตำบลหนองขามกว้าง ตำบลหนองนาคำตำบลหนองบัว แล้วก็อำเภอเมืองนะครับ ออกเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 ข้างล่างสุดนะฮะก็คือเส้นจอจานเนี่ยนะจอจาน ระยะทางก็ประมาณ 4.9 กิโลตีเป็นเลขกลมๆก็เป็น 5 กิโล คืออยู่ 16 เมตร เพราะว่าเป็นชุมชนหนาแน่นนะครับตรงนี้ทำเป็นถนน4เลน งอ8นะครับ สายงอ8นี่เราจะเวียนคืนอยู่ความกว้าง 33 เมตรนะครับเป็นถนน4เลนเหมือนกัน สำหรับสายจอจานนี่เวียนคืนอยู่ความกว้าง 60 เมตรระยะทางประมาณ 4.9 ไอ้เส้นสีน้ำเงินนะฮะมันเป็นเส้นโครงการของที่จากการประสานงานกับกรมทางหลวง เป็นถนนวงแหวนรอบที่2ก็คือเป็นถนน แล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือต่อมาสายงอ8นะครับตรงนี้ฮะ อันนี้คือปั๊มเชล ก็คือจุดสิ้นสุดของสายจอจานกับสาย สิ้นสุดสายงอ8เนี่ยจะอยู่ที่เดียวกัน นะครับจะเป็นถนนจะเป็นสะพานโอเวอร์พาสข้ามเส้นทางด่วนใต้ดินอุดรสกลนะครับนี่ฮะตามรูปแบบจะเป็นอย่างนี้นี่คือสายจอจานนะครับเขตทางกว้าง 60 เมตร รูปแบบเบื้องต้น concept เราจะออกแบบอย่างนี้ก่อน นะฮะ อันนี้นะครับ คือเขตทางจะน้อยลงเกาะกลางก็จะเล็กลง ครับผม นะฮะ เป็นสะพานข้ามนะครับตรงนี้ เนี่ยฮะประมาณกิโลที่9กว่า แถวปั๊มแถวปั๊มเชล นะครับ อันนี้คือจุดตัดที่สายก7นะครับปากซอยกำนัน เนี่ยฮะปากซอยกำนันแล้วก็ปากซอยบ้านอสม นี่แหละครับจะเป็นในเบื้องต้นจะออกแบบตรงนี้ก่อน ต่อเลยครับ เนี่ยฮะความเป็นมาครับตั้งแต่ตอนเริ่มต้นโครงการเลยครับผมเนี่ยฮะระยะทางโดยประมาณนะฮะ15 กิโล ทั้งนี้ก็คือว่าพอเวนคืนเสร็จก็จะมีการออกแบบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งคืออาจจะมีระยะทางอาจจะสั้นลงหรืออาจจะยาวขึ้นแต่ก็ไว้ในกรณีนี้ที่มีการอุทธรณ์แล้วก็วันที่ณวันที่ปัจจุบันที่เงินงบประมาณมา เพราะจากการประมาณแล้วนะฮะมันคงแพงกว่าแน่นอน ในปี 66เนี่ยฮะเบื้องต้นขอไป600 ล้าน ครับแล้วปี 67 ก็ขอเพิ่มอีก200นะครับเป็น800ครับเนี่ยหลังจากที่ได้เงินเวนคืนก้อนนี้มาแล้วก็คือจะทำการเวนคืนทั้งหมด จนเสร็จสิ้นจนมีการรื้อถอนทุกอย่างเสร็จหมด ถึงจะขอรับการสนับสนุนงบประมาณค่าก่อสร้างนะ 1,240 ล้านทั้งสองสาย ครับแบ่งเป็น3ปีงบประมาณ ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนที่ผมทำPowerPoint ตรงเนี้ย ยังไม่ได้รับแจ้งว่าปี 66 คือมีเปลี่ยนแผนแล้วครับก็คือทุกอย่างต้องกระเถิบไปอีกปีหนึ่งครับ <laughs> นะฮะเนี่ยฮะโดยก็เป็น200กว่าล้านแล้วก็เป็น400กว่าล้านแล้วก็เป็น400กว่าอย่างเงี้ยครับ งบประมาณโดยประมาณฮะแต่มันเยอะเพราะว่าเราเป็นคืนกว้างกว่า แล้วตัวพื้นที่น่าจะ ต่อตารางวาจะแพงกว่า ครับ ครับแล้วก็พอถัดมาประมาณสักเกือบกิโลนึงนะครับจะข้ามทางรถไฟฮะตรงนี้ ข้ามทางรถไฟไปแล้วเราก็จะหักไปบ้านหินเลื่อนนะครับนี่ฮะมาออกตรงนี้ฮะตรงนี้คือหน้าปั๊มเชล หน้าปั๊มเชลแถวซ้ำน้ำบาดาลนะครับ ภาพนี้กับภาพนี้เป็นภาพเดียวกันนะฮะภาพคือสิ้นสุดสายกอไก่กับสิ้นสุดสายงอแปดเนี่ยจะเป็นจุดเดียวกันนะครับมีสะพานโอเวอร์พาสข้ามรูปเดียวกัน ทางกรมได้ทำสามแยกธรรมดาก่อนนะฮะแล้วก็เราจะกัน taper ไว้อย่างนี้แล้วก็ค่อนข้างกว้าง เดี๋ยวยังพอไปได้ ครับ
คือ
รับปากครับ
ผมไม่ งอจออะไรถูกไหมครับ
ครับ แต่ตัวนี้เป็นถนนผังเมืองรวม
อ๋อนี่เป็น
นะครับที่เราเห็นกอไก่จอจาน
ถ้างั้นเราเรียกเราต้องเรียกว่าถนนผังเมืองรวม
ใช่ครับถ้าครับ
เวลาพูด แสดงว่าถ้าเราพูดถึงตรงนี้เมื่อไหร่เราต้องบอกว่าถนนผังเมือง
ผังเมืองรวมครับ รวมของทางหลวงชนบทเนี่ยครับจะเป็นนี้เลย
ครับ เท่านั้นถนนผังเมืองรวม
ใช่ครับ
เป็นภาษาที่ถูกต้องภาษาแต่ละ
ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วผมก็คิดว่านราธิวาสจริงๆคอขวดอยู่ที่การเวนคืน 2 3 4 5 จะต่างกันเลยนะครับอันนั้นเป็นข้อหนึ่งคุณนายช่างเป็นอย่างสูงครับขอขอบพระคุณครับ
ท่านประธานขออนุญาตครับขออนุญาต
เอา
ครับท่านประธานขอเข้าสู่ระเบียบ
นะครับก็ มาร่วมประชุมในวันนี้นะครับในโอกาสนี้ซึ่งผมก็ได้มาประเด็นทำการ สืบค้นดูว่ากกรนะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์ผมก็เลยไปดูวัตถุประสงค์นะครับก็จะมีอยู่ประมาณอยู่4ข้อนะครับ ก็ ทางนะครับแล้วก็ข้อ 2.1.2 ก็จะเป็นปรึกษาหารือนะครับเชิงบูรณาการร่วมกันนะครับแล้วข้อ 2.1.3 ก็จะเป็นสภาอุตสาหกรรมและธนาคารร่วมกับนะครับเขาใช้คำว่าร่วมกับได้เชิญนะครับหลายภาคส่วนเข้ามาก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมาก จากที่ผมสืบค้นแล้วก็ แปลความหมายตีความเนี่ยผมก็เห็นว่าเวทีกกร.ก็จะเสมือนหนึ่งเวทีที่มาระดมความคิดเห็นหรือถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เอาพวกเอกชนมาสุมหัวคุยกันซะก็จะเห็นว่าในนี้อาจจะมีหลายหัวข้อนะครับที่บางทีมันก็เหมือนบางทีก็เรียนตรงๆว่าผม
รถไฟตรงนั้นแล้วนึกภาพแล้วเห็นภาพนี้ในอนาคตครับ นี่คือสิ่งที่อุดรธานีกำลังจะ นั่นก็คือรถไฟความเร็วสูงครับ จะยกระดับตั้งแต่นอกเมืองเข้ามาในเขตเมืองเลย ส่วนรถไฟทางคู่ครับขนถ่ายสินค้า จะยังอยู่ที่พื้นอยู่ ซึ่งตอนที่เขามาทำประชามติคนอุดรธานีเราเข้าใจว่าจะยกระดับข้ามเมืองนะครับ แต่พอภาพมันออกมาปุ๊บเราโป๊ะแตกกลายเป็นว่ารถไฟทางคู่เข้ามาในเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ ผ่านบายพาสบ้านจันทร์มา ส่งสินค้าให้กับบริษัทเอกชนเพียงแค่บริษัทเดียว เป็นโรงปูนตรงนั้นนั่นแหละครับ พอส่งสินค้าให้กับโรงปูนเสร็จเรียบร้อย เขาจะยกระดับข้ามเมืองไป
คนนะครับว่า ภาคเอกชนในเวทีกกร.เนี่ยมีความประสงค์ที่จะให้รถไฟทางคู่ออกแบบยกระดับตั้งเมืองเข้ามาเลยก็เลยขอทุกคนยกมือรับรองครับ นะครับเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อเป็นหลักฐานนะครับแล้วเราจะได้ไปผลักดันกับ ในเวทีของเย็นนี้ต่อไปนะครับ เข้ามาอุดรเข้ามาอุดรก่อนเข้าอุดรก่อนสี่แยก ทางหลวง216นะครับโอเคครับขอบคุณครับมีแต่การท่าหรือกรมบริหารฝ่ายเดียวนะครับมันจะต้องมีทั้งด้านมองของความเป็นเมืองเมืองต้องมาร่วม เมืองต้องช่วย airline ก็ต้องมาช่วยนะครับมันถึงจะเกิดอะไรต่อมีอะไร
มีผม3คน คุณหนุ่ยได้เสนอว่าจะทำยังไง อันนี้พอดีคุณหนุ่ยไม่มาผมขออนุญาตพูดแทนนะฮะจะทำยัง
สืบเนื่องมาจากว่า เราก็รู้อยู่แล้วว่ารถไฟจีนลาวมาถึงนะครับแล้วสะพานเนี่ยมันก็พอควรแล้วก็มีแผนอยู่แล้ว ง่ายๆคือมีแผนอยู่แล้วแต่มันไม่สร้างสักที
ไม่ได้ทำเรื่องมีรถยนต์อะไรพวกนี้ แต่เนื่องจากว่าหลาย ๆ ภาคส่วนโดยเฉพาะหนองคายเขาอยากได้มีรถยนต์เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าสะพานเดิมเขากลัวว่าในอนาคตการจราจรจะติดขัด ก็จากการออกแบบเบื้องต้นออกมาแล้วถึงจะได้ข้างบนนะฮะเราจะเห็นนะครับ รูปข้างบนซ้ายมือนะครับ ไอ้ซ้ายไอ้ฝั่ง